พวกเราชาวอาชีวศึกษา นำพาพัฒนาปวงชน สอนสร้างอาชีพ
สวัสดีครับ ผมนายมนุษย์กาเกครับ
ผมนายนาคทองที่พสิทธิ์ครับ
ผมนายสุรวุฒินาคนาวา
ผมนายอนันต์ประเสริฐกันครับ
พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยี
เทคโนโลยีพิชญเกษม
วันนี้เราจะมานำเสนอโปรเจกต์กลุ่มตู้เชื่อมหยอดเหรียญครับ วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ใช้งบประมาณน้อย ก็ใช้งานได้สะดวกสบายครับ
เคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายครับ
และก็ได้ค่าบำรุงรักษาตู้ครับ เราก็จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมนะครับ ก็ทำการหยอดเหรียญนะครับ เหรียญ10 บาท เวลาก็จะขึ้น แล้วก็เครื่องตู้เชื่อมก็จะทำงานนะครับ ซึ่งการสาธิตของเราก็จะเริ่มที่การเชื่อมไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโหมด MIG นะครับ เราทำการเปลี่ยนได้โดยกดปุ่มนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโหมด MMA ซึ่งเป็นการเชื่อมไฟฟ้า เสียบขั้วกาวนะครับ หรือขั้วลบ แล้วก็เสียบขั้วบวกนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมนะครับ โดยการหนีบสายกาวที่ชิ้นงาน เราจะใช้หน้ากากกันแสงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการสาธิตวิธีการเชื่อมไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากเพิ่มกำลังไฟเราก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ นี่นะครับก็จะเป็นการ เพิ่มแรงกำลังไฟนะครับ ปรับได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเชื่อมมิก นี่เมื่อเพิ่มกำลังไฟนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนโหมดเป็นเชื่อม MIG นะครับ เราก็ต้องทำการปิดตู้ไฟของตู้เชื่อมนะครับสวิตช์ไฟ เมื่อทำการปิดเสร็จแล้ว เราก็จะทำการเปลี่ยนสายของ เอาขั้วลบนะครับ มาใส่ถอดขั้วบวกออกแล้วก็เอาขั้วลบมาใส่แทนนะครับ เพื่อทำการเชื่อม MIG เพื่อความปลอดภัยนะครับ ซึ่งพอเรา ใส่สายกาวใส่สายขั้วลบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดตู้เชื่อมครั้งนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเราก็ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นโหมด MMA นะครับ ซึ่งเป็นการเชื่อมฟ้านะครับ เราก็ทำการที่ปุ่มตรงนี้ครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดเป็น MIG เป็นการเชื่อม MIG ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการเชื่อม MIG นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น อันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็เป็น ไฟแรงนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับไฟเบากว่านี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมที่นุ่มสวยหรือ ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการเชื่อมเพื่อเร่งการลดไฟครับ ก็นี่เป็นสาธิตวิธีการเชื่อมทั้งแต่นะครับพร้อมกันนะเราก็ขอจบการหรือว่าตู้เชื่อมหยอดเหรียญของเรานะครับ สวัสดีครับ
พวกเราชาวอาชีวศึกษา นำพาพัฒนาปวงชน สอนสร้างอาชีพทุกแห่งหน